ไปเข้าไปเบิ่งคันนี้เลยนะครับผมเนาะ L4018SP นะครับ สวยๆนะครับผมตัวนี้สวยๆเดิมๆสภาพนางฟ้านะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 65 นะครับผม รถ กะคันบ่นับปีนี้ก็รถ 2 ปีพี่น้องนะครับรถ 2 ปีใช้งานอยู่ประมาณ 2,500 นะครับ 2,500 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดกะบ่แพงพี่น้องราคาอยู่ที่ 420,000ครับคันนี้เนาะ ตัดสดนะครับ เซลล์รักจัดให้นะครับผม 420,000 บาทพร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง นะครับ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง รั่วซึมนะครับ ห้อยหัวห้อยหยังนี่ก็คันแม่นลูกค้าจองแล้วก็ตรวจเช็คสภาพให้คือเก่านะพี่น้อง ตรวจเช็คสภาพให้เหมือนเดิมนะครับ ดาว 35,000นะครับ ดาวถูกๆเลยคันนี้นะครับ เดิมๆยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับผม 35,000 บาทนะครับ ผ่อน 6 ปีนะครับผม งวดน้อยก็2,000คือเก่านะครับงวดใหญ่กับประมาณ งวดใหญ่ประมาณ79,000พี่น้องคันนี้นะครับผมงวดน้อยงวดใหญ่บ่ฮอดแสนนะครับบ่ฮอด80,000นะครับ79,000นะครับผ่อน 6 ปีนะครับผมหรือว่าอยากได้รายเดือนก็เดือนละ7-8,000ก็ได้นะครับ72งวดนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจคันนี้ก็ สามารถ ทักไลน์นะครับผมสอบถามเซลล์รักได้นะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจรุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม มีให้เลือกหลายให้ชมหลายหลายรุ่นนะครับ หลายคันเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าอันนี้เซลล์รักยกตัวอย่างให้เบิ่งคร่าวๆซื่อนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ